สวัสดีครับแฟนคลับของอาจารย์พรหมเมืองดอกบัวนะครับ เนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงคู่มวยอยู่สองคู่นะครับของศึกมวยไทยเจ็ดสี ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีเปลี่ยนคู่แรกและคู่เอกของรายการนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์คู่เอกของรายการก่อนนะครับเป็นการชกกันระหว่างเจ้าครบสูตรแฟร์แท็ก วันนี้พบกับ อี ที ซึ่งมาแทนคมประตักซินบีมวยไทย อี ที ทีเด็ด เก้าสิบเก้า ที่น้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปอนด์ มาถึงทางด้านครบสูตรแฟร์แท็กนะครับเจ้าของ ฉายาราชาน็อกเอาท์นะครับเจ็ดไฟรวด โดยมีชนะน็อกรักชาติสอทับทิมทอง รักชาติสอทับทิม ชนะน็อก แหลมเพชรหมูปิ้งอร่อยจุงเบยน็อก เชนราชชอโคโยฮะอิดุสุ แล้วก็มาชนะน็อกคือกล้องพอศรีสุการ น็อกดีเซเล็ก ที บี เอ็ม ยิม น็อกเจนเชิงเดอะกัปพัทยาแล้วก็สุดท้ายก็มาชนะน็อกเจ้าศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเดนนะครับยกที่ห้า แล้วก็มาต่อยรายการใหญ่นะครับศึกลุมพินีแชมเปี้ยน โดยแพ้คะแนนพลิกล็อกยกห้านะครับกับสองคมบางกอกอะไหล่ยนต์ หลังจากนั้นก็ไปต่อยแก้มือกับสองคมที่ช่องเจ็ดสีนะครับได้นับแปดก่อน แล้วก็ประคองเกมนะครับเอาชนะคะแนนสองคมบางกอกอะไหล่ยนต์มา หลังจากนั้นก็ไปขึ้นชั้นวัดชั้นกับนักมวยไอดอลของครบสูตรเองนะครับคือเจ้าเทพบุตร เดียเกียรติเพชรหรือเจ้าเทพบุตรศิษย์อุบลนะครับ วันนั้นต่อยหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ที่ช่องเจ็ด สู้ความเก๋าสู้กระดูกของเทพบุตรไม่ได้ครับแพ้คะแนนขาดลอยท้าย เป็นวันที่เจ็บตัวอีกวันหนึ่งนะของเจ้าครบสูตรแฟร์แท็ก ไฟสุดท้ายนี่มาต่อยเมื่อวันที่สิบสองกรกฎาคมหกสาม ชนะคะแนนเจ้าเพชรพันล้านพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับวันนั้นก็ต่อยหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ ปกติเจ้าครบสูตรนี่เป็นมวยซ้ายอาวุธตีนซ้ายหนักแรงมันหนักศอกคมนะครับมวยนี้ใจใจสู้ดีนะครับ ชกอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งร้อยสามสิบนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์อยู่เป็นประจำ แต่อันหมักหนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเนี่ยก็ยังชกไหวนะครับสำหรับครบสูตรแฟร์แท็ก มาถึงทางด้านคู่ชกของครบสูตรแฟร์แท็กนะครับเป็น อี ที ทีเด็ด เก้าเก้า หรือเจ้า อี ที เพชรสมนึกนะครับ เจ้าของฉายามนุษย์ต่างดาวชายเจ้าน้ำตานะครับจากอำเภอเสลภูมิร้อยเอ็ด ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆนะครับชกไปร้องไห้ไปนะครับลุง บังคับให้ซ้อมมวยชกมวยนะครับทาง อี ที ก็ไม่ค่อยชอบครับชกไปแต่ละทีก็มีแต่ร้องไห้นะครับแพ้มาตลอดครับแต่ก่อน ช่วงหลังๆก็กลับมาใหม่นะครับกลับมาซ้อมมากลับมาเริ่มซ้อมกลับมาต่อยใหม่นะครับเป็นนักล่าเดิมพันครับช่วงหลังฟอร์มสดฟอร์มแรงนะครับเอาชนะคู่ชกมาตลอดครับแถวภาคอีสานนี่กินเดิมพันมาไปหมดแล้วนะครับ ฟอร์มหลังๆของเจ้า อี ที ก็มี ชนะคะแนนทีโต้หอยหวานโภชนานะครับ แล้วก็มาผลัดแพ้ชนะกับเพชรดำเพชรเกียรติเพชร กลับมาใหม่ๆนี่มาต่อยกับเพชรดำเพชรเกียรติเพชรที่ช่องเจ็ดสีนะครับหมดห้ายกนี่ราคาเบียดนะครับ แล้วก็ทางด้านกรรมการชูมือให้เพชรดำเพชรเกียรติเพชรมวยในเครือคนจัดมวยคนจัดเนี่ยชนะคะแนนไปนะครับ แล้วมาแก้มือกันอีกครั้งที่ช่องเจ็ดสีเป็นทางด้าน อี ที ทีเด็ดเก้าสิบเก้านี่น็อกเพชรดำยกที่สี่เลยนะครับมาแก้มือชนะน็อกยกที่สี่ หลังจากนั้นก็ไป ต่อยชิงแชมป์ รุ่นหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์กับเจ้าเทพบุตรไดมอนด์เก้าแปดแล้วก็แย่งแชมป์มาได้นะครับ วันนั้นทำให้เทพบุตรโดนด่านะครับว่าต่อยไม่เต็มร้อยต่อยไม่จริงอะไรแบบประเภทนี้นะครับมีหลายคนที่โหแล้วก็อยากให้เทพบุตรเลิกมวยนะครับตอนนั้น หลังจากต่อยได้แชมป์กับเทพบุตรมาก็ไปต่อยกับวันชนะนอนอดิศรนะครับที่อตกนะครับ วันนั้นวันชนะมาแทนก็ต่อยร้อยน้ำหนักสามสิบห้าปอนด์ร้อยสามสิบห้าปอนด์ ยำใหญ่ ใส่สารพัดนะครับถล่มเจ้าวันชนะแทบลาลงครับวันนั้น หลังจากนั้นก็ พักโควิดนะครับพักโควิด มาต่อยหลังโควิดนี่กับคิวลิสวอจักรวุฒินะครับคิวลิสเพชรสี่หมื่นนะครับต่อยกับมวยคนจัด ที่หนักหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์ครับวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมหกสามนะครับ วันนั้นมา กระดูกดีกว่าเก๋ากว่านะครับแต่ว่าคู่ชกคือเจ้าเฮคิวลิสนี่เท่ากับยักษ์นะครับเท่ากับต่อยกับยักษ์เลย สูงยาวตัวใหญ่เข่าแหลมครับวันนั้นต้นๆนี่เบียดไปสูสีแต่ว่าปลายๆท้ายๆเนี่ยเอาไม่อยู่นะครับ เดินชนเดินบทเฮคิวลิสสูงยาวใหญ่ขวางหน้าแทงเสียบแทง เจ้าอีทีปตททองทวีก็ ตายตามสภาพนะครับแพ้คะแนนครับเฮคิวลิสท้ายๆนะครับ วันนั้นมาใหญ่มาสูง แล้วก็วันนี้ครับมาแทน มาต่อยแทนนะครับมาแทนคมประตักซินบีมวยไทย วันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์นะครับ ก็ดูกระเดี่ยวการผ่านมวยอีทีกับครบสูตรเนี่ยมันคนละเรื่องนะครับคนละเรื่อง วันนี้วันนี้มาแทนน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเนี่ยถ้าวันชกถ้าวันวันชั่งน้ำหนักนะครับน้ำหนักมาดีไม่มีปัญหานะครับ ผมว่า อี ที กับครบสูตรนี่คงคงสู้ อี ที ยากนะครับ เพราะว่าปกติใน อี ที ไม่กลัวมวยหมัดนะครับไม่แพ้มวยซ้ายด้วยนะครับ ไม่กลัวมวยหมัดไม่แพ้มวยซ้าย แล้วก็ไฟที่ประทับใจเขาก็ต่อยกับพรเสน่ห์สิทธิ์มนชัยนะครับเป็นนักมวยหมัดหนักเบอร์ อันดับหนึ่ง สอง สามของเมืองไทยครับช่วงปีห้าเจ็ดนะครับ ต่อยกับพรเสน่ห์นี่ ปีห้าเจ็ดเดือนธันวานะครับที่วิทยาราชดำเนินได้นับแปดคนละครั้งนะครับแต่ว่าอีทีโดนนับแปดที่หลังก็เลยแพ้คะแนนมา ต้นๆนี่พรเสน่ห์เตะขาต่อยหมัดอีทีดักศอกซ้ายนะครับพรเสน่ห์หงายหลังโดนนับแปด นะครับ ขึ้นมาเจ้าพรเสน่ห์ก็เดินเตะขาต่อยหมัดหวดบดไปเรื่อยนะครับ อีทีก็โดนหมัดร่วงโดนนับแปดคืน แล้วเจ้าพรเสน่ห์ก็แลกกันอย่างเมามันนะครับกับอีที สุดท้ายคนในนับแปดที่หลังก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปนะครับ มวยหมัดอีทีไม่แพ้นะครับแล้วมวยซ้ายก็ไม่แพ้ด้วย น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าถ้าวันช่างไม่มีปัญหานะครับน้ำหนักไม่มีปัญหา การเตรียมตัวเป็นรองครบสูตรแน่นอนถ้าน้ำหนักไม่มีปัญหาผมว่าน่าติดตามครับ ต้นๆเนี่ยครบสูตรนี่ฟอร์มสดน้ำหนักต่อยดีครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งร้อยสามสิบนี่ครบสูตรเนี่ยเป็นมวยที่ที่ต่อยดีน้ำหนักนี้นะครับ เป็นมวยซ้ายตีนหนักแรงหมัดหนักศอกคม ต้นๆคงจะต่อยเจ้า อี ที ถ้ามีอาการหรือไม่ถึงกับนับน็อกเนี่ยผมอยากให้ลงทุนรองนะครับรองเจ้า อี ที มีศอกซ้ายสวนมีศอกขวาฟันสลับ มีลูกปั้มลูกคล้องที่ตีได้รุนแรงนะครับมีเข่าลอยสองชั้นนะครับ ความเก๋าความเหี้ยมโหดนะครับนักมวยตัวนี้นะครับ เจ้า อี ที เนี่ยครับ อี ที หรือเจ้ามนุษย์ต่างดาวนะครับ มนุษย์ต่างดาว ขวัญใจของเฮียทีที่เด็ดเก้าเก้าครับ มวยตัวนี้ อำมหิตสู้ดีโหดนะครับ ถ้าครบสูตรต่อยไม่ร่วงไม่หล่นนะครับ ถ้าครบสูตรต่อยไม่ร่วงไม่หล่น ผมว่าท้ายๆ โดนกระซวกไส้ทะลุแน่ครับ เพราะว่า อี ที เนี่ยเป็นมวยที่มีอาวุธหนักแรงทุกลูกนะครับหนักแรงทุกลูก กระดูกดีกว่าถ้าไม่พลาดโดนหมัดโดนศอกร่วงเนี่ย มีศอกทัดมาลามีศอกดักศอกสวนมีลูกปั้มที่รุนแรงนะครับ มีความโหดอยู่ในตัว ผมอยากให้ลองไปที่เจ้า อี ที ปตททองทวีนะครับ อี ที ที่เด็ดเก้าเก้าหรือ อี ที เพชรสมนึกนะครับ วันนี้เตรียมตัวเป็นรองนะครับแต่ว่ากระดูกลูกหนักไม่เป็นรอง รองไว้ มีสิทธิ์ได้ลุ้นท้ายๆครับผมชอบไปที่ อี ที ที่เด็ดเก้าเก้าครับสำหรับมวยคู่เอกประจำอาทิตย์นี้ครับ